สวัสดีครับพี่น้องครับนะฮะ ตัวนี้ตูหรูนะครับนะลูก CY 096นะฮะแม่เป็นลูกผสมนะครับนะฮะไทยไงบวกบามันนะครับนะฮะไทยไงบวกบามันนะครับ เบิ้งครับนะฮะเบิ้งเนื้อหนังนะฮะนี่หยอกกับผมอยู่นี่ ผ่อนไปแล้วผ่อน <laughs> เบิ้งพี่น้อง <laughs> อันนี้เพิ่นเปิดไว้นะครับนะ40,000นะเนี่ย นะครับนะ40,000นะครับนะ ลงไปคลิปไป <laughs> 2 รอบแล้วนี่ นะครับการโตดีขนาดครับ นะแดงแดงดีครับ แดงดีเลย ตูหรู ลูก CY 096เบิ่งถ่าย
เขาซิ
สี่เขา10 เดือน
อีกเดือนหนึ่ง
นะฮะ เบิ่งพี่น้องนะครับนะเบิ่งถ่ายฮะ ถ่ายเนี่ยโอ้สุดยอดนะ
เขาบ่ได้แต่งนี่เขาหลุดธรรมชาติ
เอามันเขาหลุนธรรมชาติเลยติ นี่เขาหลุนธรรมชาติเลยครับพี่น้องครับนะบ่ได้แต่งบ่ได้บ่คือบ่ได้จี้เลย นะมันหลุนเลยพันธุกรรมเลยนะครับนะ นั่นเป็นโลนนะฮะ เขาบ้านผมเอิญหัวหลุนนะ คนจะนะฮะ บางมองจะว่านะฮะบ้ามั่นนะครับนะหัวโล้นนะบ้านผมหัวหลุนเดียวกันนั่นแหละนะครับ นี่พี่น้องครับนะฮะ ลงคลิปไปแล้วนะนี่ นะลงคลิปไปนั่นละนะครับ มื่อนี้มาเลี้ยง ลูกครับพี่น้องครับนะฮะอยู่กับไก่โต้งนะมื่อนี้นะครับ นี่นะเจ้าของนะฮะนายาดนะครับ
ครับ
นายาดเปิดไปไลฟ์ไหมครับตัวนี้
ว่าซีกับซีแล้ว 40
40 เนาะ
มันก็งามอยู่ดอกงัวมันก็
ครับนะโซนกับผู้ใดสนใจกับกิ้งกลางมาคุยกันเนาะ
ครับ
นะเบอร์ยังครับนายาด
061
061
152
152
7496
7496นะเป็นลูก CY 096เนาะ
น้องโก ครับ
นะผู้ใดสนใจอยากกิ้งกลางมา นี่พี่น้องครับนะเบิ้งไทยครับ นะเบิ้งเหมือนการโตพี่น้องครับนะยืดคิงนิ่งฮะ
แดง
แดงกันแสบตาดินายาด
เนี่ย
นะแดงกันแสบตา นะครับ
มัน
ย่นๆนะฮะ
เอาไปเป็นพอพันธุ์กับเป็นตานั้นเนี่ยหรอ
แมนนะครับนะฮะ โอ้แดงดีครับพี่น้องครับนะเบิ้งการโตฮะ อู้ ตูรู้ตูรู้ ตูรู้
เป็นดารานะ
ฟัน ตูรู้เบื้องหลังฮะ
หนาล้อขนาดนี้หนามัน
<laughs> กามันสุดยอดดีเลยตูรู้นี่ เบื้องครับก่อน ไปแล้วไปแล้วนะฮะนี่เป็นคลิป3หมดนี่ลงไปแล้ว2คลิปแล้วเนี่ย
ใจไว้
นะครับลงไปแล้ว2คลิปแล้วเนี่ย นี่ผู้ใดสนใจ
โตว่าปวดฉี่วะ
ฮะ
โตว่าปวดฉี่วะ
นี่นะ ไก่ตรง <laughs> ไหนมันเอาหมวกก็ได้
เอา
เอาหน้าปิดนะฮะปิดประตูนะฮะ ไก่โต้ง <laughs> แม้ว่าเลี้ยงลูกครับพี่น้องครับอยู่สารคามนะฮะ อัน <laughs> อันนะ
กำลังมีชีวิต
โอเคพี่น้องครับผู้ใดสนใจนะโทรหานาหยาดนะครับนะฮะ สวัสดีครับ